ชั่นโอเคไม่เป็นไรอ้าวกินน้อยหนาก่อน อร่อยอะดิ ฮึบ ไม่ได้รีวิวนะครับอันนี้ ปกติก็ชอบกินลูกตะขบด้วยนะครับนี่ก็ต้นตะขบครับ พอดีไปเจอน้อยหนาก่อนก็เลยต้องปล่อยให้กินน้อยหนาก่อน อย่ายุ่งกับน้องอย่ายุ่งกับน้อง ไม่ต้องยุ่งกันต่างคนต่างอยู่
ไม่
ไอ้สีหมอกหนูกินไม่ได้หรอกอันนั้นน่ะ ไม่ใช่ของหมาของกระรอก ขึ้นไปข้างล่าง
ไป
ไปขึ้นต้นนั้นน่ะเดี๋ยวจะปล่อยกระรอกครับอ่ะไปปุ๊บอ่ะไปแล้วขึ้นต้นน้อยหน่าเอ้ยไม่ใช่ ขึ้นต้น ตะขบนะครับ ก็นู่นแหละเย็นๆถึงจะลงมาเขาจะลงเพราะเขาเองนะครับ
ขึ้นไปข้างบน
ไปเลยก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับ เขาก็จะลงมาแล้วก็กลับไปที่ร้านนะครับ ไปแล้ว ตัวเล็กๆฮะไวมาก ไปนอนอยู่ข้างบนละ ฮึบไปแล้วเรียบร้อยอ้าวไปต้นกัมปูฝั่งนู้นอีก ไหนล่ะ ทันไหมไม่ทันแล้วครับขึ้นสูงไปแล้วลิบหลิวเลย